แม่นาวาพาเข้าครัว กินอย่างกระแซบกินอย่างกระแซบ แม่นาวาพาแซบตำหมูยอจ้าวันนี้ ตำเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้จ้า เทใส่จานเลยป๊อด น่าทานมากค่ะคุณค่ะแซ่บๆ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานจ้า ไข่เจียวโบราณ กินกับตำหมูยออุบล มาแซ่บๆกับแม่นาวาเลยจ้า
สวัสดีค่ะ แม่นาวาพากินหยังกระแซบกินหยังกระแซบ มื้อนี้พากินไข่เจียวพี่น้องไข่เจียวโบราณไข่เจียวบ้านๆแล้วกับตำตำหมูยออุบลพี่น้อง แซ่บๆนำกันเลยจ้า
อ่ะอย่าว่าหลายมันสิได้พะง่าย นำ
ว่าแล้วไอ้ต้องกินไข่กัน
อ่า เจาะไข่แดงก่อน
ไข่เจียวตัวนี้
ไข่เจียวบ่ อืม
อืม
อ่ะทำอะไรกับตีข้อเว้ย
อืม
<coughs>
มันจะกินตีคอเร็วแท้
ไม่ต้อง ไม่ต้องมีน้ำลองจังหน่อยน้องเอ้อ
เพิ่งกินได้คำเดียวพี่น้อง เพิ่งกินได้คำเดียวเป็นอย่างที่สิตีข้อไปแท้ได้น้ำเก๊กฮวยมาใบแท้
ไข่แน่ไข่แน่
ใครเนี่ย
ไข่แน่ครับไข่แน่
ตำหมูยออุบลพี่น้องแซ่บแซ่บ
<laughs> ว้าน้ำเข้าสิน
เข้าเส้นอีกแล้ว
<coughs>
อืม หมูยออุบลจังแซ่บพี่น้อง อืม เจ้าเดียวกันก็แม่น้ำเอามาย่ำแหละพี่น้อง แซ่บ แม่น้ำเอามาตำ แล้วก็ อืม ถึงก็ไข่เจียวเข้ากันค่ะ อืม ผักนอกพี่น้องผักนอก อืม อืมแซ่บแฮงกินหยังก็แซ่บกินหยังก็แซ่บพี่น้อง กับข้าวแลงพี่น้อง ง่ายๆ ไข่เจียว ตำหมูยอ ตำเองแซ่บเองพี่น้อง
อืม
ใช่ปะ
อืม
แซ่บเลยน้ำ อืม
อืมมาละ ว้า มาละพี่น้อง อืม
ครับ จะแซ่บเลย กินหยังก็เป็นจะแซ่บ
อืม
เอาอีกแล้ว เอาให้มันเหมือดซะจะเสร็จแล้ว อืมเสียงยังไง คน <laughs> น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยก็มีใส่ขวด
ขวด ว่าเขาสั่งให้หัวตัวตัวนึงขวดเก๊กฮวยมัน ขวดแก้วเลย
อืม คือมีฟองเหมือนเอา อืม
เก๊กฮวยโซดาไง เคยกินเหรอ
อืมเอาเอาให้หมด
อ่า หมดสิ้นแล้ว
<laughs> กินข้าวปะเนี่ย มาขวดนึงแล้ว
เออ
อย่าบอกนะว่าซื้อมาสอง <laughs>
กินคนเดียวพอ
พอกินข้าวแซ่บ บ่แม่นขวดน้อยเด้อพี่น้องขวดใหญ่
มันจะกินเบิดในมันอยู่มันในมันแก่เว้ยตัวนี้
อืมอืม
มาละ มาละขี้นก
ไอ้ เบนว่าสิเอาไอ้ลูกมินิมา
เออตัวนั้นเป็นเล็ก อันนี้ เป็นกินเป็นคำเป็นคำได้ไงตัวนั้น
เราจะเอาไปให้แม่นะว่า กินเนาะอืมก็จะบอกคงรู้นะถ่ายคลิปนะ
ไปได้ผมก็เลยตัว
อืม
ไปได้ผมก็เลยตัว
อืม
<laughs>
หาแนว หาเพียนว่ะ โอ้ยแซ่บ อืม ข้าวเส้นเนาะ
อืม
ข้าวเส้นเนาะ ข้าวแลงจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆกับแม่นาวาจ้า
โอ้ใครบ่ได้ดอกพี่น้องข้างล่างมีแต่ผัก
เอาก็เพื่อสุขภาพใครกินไข่น้ำกินผักน้ำจ้ะล่ะ เจาะผักลงข้างล่าง แล้วจะซ้ำจังสวยน่าทาน แล้วก็เราก็กินได้ด้วยผักอ่ะ อืมน้ำพริกน้ำพริก อืม อืม น้ำถือพริกเผ็ดก่อน อืม เผ็ดพี่น้อง หิวข้าวอ่ะ ก้มหน้าก้มตากิน เลยว่าพี่น้องไปไหน อืมฮะ มาแซ่บๆกับแม่นาวาด้วยจ้า เมนูง่ายๆ แต่ว่าแซ่บ ตำเองเลยพี่น้อง ตำหมูยอ ของว่านเมื่อวานซื้อมา บ่ถือใจปานใด สู้ตำเองบ่ได้ แซ่บกว่า อืม น้ำมาสิ
อืม
น้ำมาสิ
หมดแล้ว
<laughs> สาวหวานๆ
เอ้าทำงานอยู่เดี๋ยวเนาะ
<laughs> มันคนมันก็น้ำตาหวานหวาน
อืม
<laughs> เผ็ด แค่หมูแก้เผ็ดพี่น้อง อร่อยอร่อย น้ำคือบ่พริก น้ำคือก้อนบ่พริก อืม ตาหวานเหรอ อืม
อืม
ขวดบักไงหนึ่งตาหวานตัว <laughs> ซองหยัง ตาหวาน เพราะว่าตาหวานซื้อเนาะเข้าเซนนะ
เขาคือ คือมาเรื่อยๆบ่เบิดได้เทื่อวะ
เขามาทางไหนอีก
บ่นี่คือกินหลายเลยคือบ่เบิดได้เทื่อ ตักให้กันหลายบ่
ตาไก่หรือเปล่า
ก็ได้เว้ย
<laughs> พอตักทำนี่แม่นตาลายบ่
กินหลายเติบเลยบ่เบิดได้เทื่อ
<laughs>
เซาแล้วล่ะอิ่มแล้ว
สงสัยตาลาย <laughs>
<laughs>
น้ำกับเส้นพี่น้องตาลายเลยพอนะว่า ตาหวานอ่ะ ตา นี่ จะอยู่ไหนอ่ะ <laughs> แซ่บอยู่อิ่มนะเนี่ยกินข้าวหมูกระดาษนึง แซ่บแห้งพี่น้องมือ เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง แม่นะว่ากินหยังก็แซ่บกินหยังก็แซ่บ เบิ่งจากเมนู แซ่บทุกเมนู นะ <laughs> มื้อนี้กะ อยู่ตัวแล้วพี่น้องแม่นะว่าอิ่มน่ะ เนี่ยข้างล่างนี่เป็นเขาเลยกินกับเขาด้วยนี่พี่น้อง ว้าย
ดิ้นดิ้นดิ้น
เอ๊ะ
ดิ้นดิ้น
เอ๊ะมันดินมันว่า
ไข่มันดิ้นสมอง
ใครดิน เอ๊ะ ไปเออ
อืม
ตาได้กับพอนะว่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แม่นะว่าก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามาชมพอนะว่าแม่นะว่ากินอย่างกระแซบกินอย่างกระแซบ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊ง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 สิได้พอกันทุกคลิปนะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า